เป็นใช่ไหมครับ เอาลงมาเลยครับออโต้ไปไหนครับ
ไปชื่อรถ
ไปเซเว่นเลยครับ โอเค ไปเลยครับ
ขอไปชื่อรถได้ไหมครับ
เอาไปดูก่อนครับ ไป เอาเรียกเพื่อนๆตามมา เร็ว พูดอะไรลูก ไป ไปเลย
เงินซื้อขนมน่ะ
ไป
ไปว่าหายาเปล่า เอาไหมเงินซื้อขนม
จับคู่สิบบาท
ปล่อยมือก่อนปล่อยมือไหนเดินไปชี้ตรงไหน ปล่อยมือเลยไป ไหนครับ ไปดิเดินไปดูไป <laughs> อะไรหรือครับ อันชี้ ไหนล่ะอันที่เอินโต้เคยอยากได้ ไม่ใช่อันนี้
อันนี้ รถเหล็ก
ฮะ
รถดำ
รถตามออโต้มีเยอะแล้ว
นี่รถดำนี่
ที่อยากได้ใช่ไหมครับ มันคืออะไรครับ
รถเหล็กมาตัวเด็ก
เหรอ
ลองไปแกะดูกันว่า
อ๋อ
มันจะเป็นรถอะไรไปดู
โอ้โห
จ่ายตังค์
ต้น <laughs>
มาตัวเด็กนี่ หนึ่งสองสาม
อืมเอาแกะเลยลูก แกะได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
แกะให้หน่อย
เออ แกะอีก
แกะให้หน่อย
นี่นี่ดึงดึงดึงให้ขาดเลยลูก โอเค เอาลุ้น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 
บอกไม่ได้
หมุน ลุ้นกันครับลุ้นกัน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  อะไร
อ้าว
รถแข่งสีแดง ว้า ซุปเปอร์คาร์สีแดง ไหน โอ้มันเปิดหน้าได้ไหมลูก อ่าเปิดประตูได้ไหม เป็นรถเหล็กสีแดงครับ นานโอ้โหประตูอย่างเท่ น่านประตูอย่างเท่เลยครับเพื่อนๆเอาโชว์เพื่อนๆหน่อยว้าว
ล้อล้อเหลือง
ล้อเหลือง
ปิดประตูได้ด้วย
ว้า ปิดประตูได้ด้วยครับเพื่อนๆนี่เอาโชว์เพื่อนอีกทีนึงสิหันมาโชว์ทางนี้
เอ๊ะ
นี่ แจ๋ว ไป
ฮะ
โอ้โห